เราจะมาลองทำดูว่าถอดรากที่ 3 ของ 105823817 จะทำยังไงกัน เราต้องแยกเลขออกเป็น 3 ส่วน หลักละ 3 ตัว เราจะได้คำตอบ 1 2 3 ครั้งที่แล้วเราอธิบายหลักการไปแล้ว วันนี้เราจะมา ตอนนี้เราจะมาดูต่อว่ายังไงนะครับ เราเขียนโจทย์ลงไปก่อนนะครับ เราจะแบ่งเลขทีละ3หลักตามจุด เห็นจุดตรงนี้ไหมครับ มันก็จะเป็นเลข3ชุดพอดีถ้าครูแบ่ง ชุดแรกเป็น 105 ชุดที่2เป็น 823 ก็817แต่ว่าครูเอาตัว 817 ออกไปก่อนนะครับ โอเค ครูเอา 817 ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครูค่อยใส่ 817 เพิ่มตอนครูจะใช้งาน ครั้งแรก ที่เราเคยดู ลบด้วย a กำลัง3 1ส่วน5อะไร3ครั้งได้ อะไร3ครั้งได้ไม่เกิน105บ้าง5 5 3ครั้งได้105 5 4ครั้งได้64โอ4นะครับใส่4 105ลบ64ลบ6ลบ4เหลือ41ต่อไปเหลือ41อันที่2เราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันก็จะเหลือก้อนอะไรสักอย่างเนี่ยเรารู้เป็นกลมๆเนี่ยแต่เราก้อนเนี่ยเราจะหารด้วย 3a ลองหารด้วย 3a ดู จริงๆเรามองว่าเราไม่รู้แต่ในใจเพราะเราโครงสร้างคณิตศาสตร์เรารู้ เราก็จะหารด้วย 3a หารไปก่อนไม่รู้ว่าได้อะไรได้ 3a ได้ 3a 3a นี่ครู a ก็คือ4นี่คือ4แล้วได้4แล้วนะครับ เอา 4บางทีครูจำไม่ได้ครูก็ทดไว้ตรงนี้ว่า 3a คือ12ครับ12จำไว้12แล้วกันนะครับจำได้ไม่ได้นะครับเขียนไว้หารได้12นะครับ อ้าวชุดนี้หารได้12กูจะมาหารตรงถึงตรงนี้เลย เลขอะไรไม่รู้ที่เป็นก้อนๆเนี่ยหารด้วย 3a หารด้วย12 3a คือ12อ้าว12 1กี่ครั้งได้4 1 3ครั้งพอแล้วก็3คูณ2ได้6เอ้ย1 1คูณ2 1 3ครั้งเอาผมคิด1คูณ3ได้3เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ครับ3คูณ1ได้3 3คูณ2ได้6ลบ6ต่อไป กี่ครั้งดีครับ5 12กี่ครั้งดี4ครั้งนะครับ4 1 4 4 2 8ต่อไป นี่ครับ นี้1 1กี่ครั้งดีใน10 1 9ครั้งนะครับ9 1 9 9 2 18ลบได้ไหมไม่ได้ก็8ครั้งพอ8 1 8ครั้ง ก็คือ1ไป1เม็ดเอา8 8 2 16เมื่อกี้ที่กูบอกว่า12ตรงนี้นะครับที่กูเขียน8 2 16นี่คือตัวหาร ที่รอบที่ ข้อที่2 8 2 16ลบ10ลบ6 6ลบ6ลบ6กูจะเหลือแค่นี้ก็ได้เพราะ จะเหลือแค่นี้หรือจะ มันก็คือก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยจะหารออกมามันจะต้องเหลือเศษ มันต้องเหลือเศษอยู่แล้วจะเหลือเศษหารได้ 3a ต้องเหลือเศษ แน่นอนเศษเนี่ยอันนี้คือยังไม่ถูกหารกูถือว่ากูยังไม่ใช้งานกูเก็บเอาไว้ กูจะเอา4นี้ไปหารตรงนี้ ก็คือประชา ab คูณ b ตรงเนี้ยครับ ab คูณ b ถ้าตรงไหนเราไม่ใช้ คือตรงเนี้ยกูไม่ใช้กูก็เลยเก็บเอาไว้เอา4หาร4หารตรงนี้ได้กี่ครั้ง4หาร34ได้4 8 3 2 8 8 64 64ลบไม่ได้ก็เป็น4 7พอ แล้ว4บวกกับคืน7 7 4 9นี่คือ ab คูณ b นะครับตรงนี้ ab คูณ b ก็คือ7 7 4 9ลบ40ชอบดูดมาด้วย9ลบ9ตรงนี้ครับเมื่อกี้เราหารด้วย 3a เราก็จะคูณกับ 3a มันก็จะเป็นเศษเราจะมารวมกับตรงนี้ 3a คือ12 12เอ้า กูจะเอาลูกคิดตัวนี้มาวางตรงนี้นะครับเราจะเห็นด้วยว่ามี12อยู่ตรงนี้ เอ้า กูเอา9 9คูณ1ได้0 9ใส่0 9 9คูณ2ได้18ใส่1 8โอเค ต่อไป1คูณ1คูณ1ได้0 1 0 1 1คูณ2ได้0 4เอ้ย1คูณ2ได้0 2ใส่0 2มันก็จะเหลือเศษ2 3 4 3แล้วเราบอกแล้วว่า เราคูณกลับได้ 3a แล้วใช่ไหมเราก็ต้อง หักลบด้วย b กำลัง3 b กำลัง3ก็คือ7 3ครั้ง7 3ครั้งได้3 4 3ตรงนี้7 3ครั้งได้3เราหักออก เราดูจุดนี้เป็นหลักนะครับจุดนี้เป็นหลัก จุดนี้เป็นหลักชุดนี้3 4 3ก็จะเหลือ 2,000 เราก็ทำเรา817ใส่เข้ามาเลยชุดถัดไป817ใส่817มา 2,000 กับ817 ต่อไปเราจะใช้เลขอะไรหารต่อ ครั้งแรกเราใช้ 3a เราเคยบอกว่า 3a ต่อไปก็ต้องเป็น 3a บวก b 3a บวก b 3a บวก b ครั้งแรกเรามี 3a 3a คือ4 3 12 ตรงนี้ ใช่ บวก b ก็ต้องเป็น 3b 7 3 21 7 3 ครั้ง ตรงนี้เราจะหาเลขตัวนี้ได้ 1 4 1 a 1 4 1 9หาได้ 1 4 1 นะครับ หาร 2,000 นี่ 1 1 1 9 1 1 ครั้ง 1 4 ครั้ง 1 4 ครั้งได้ แล้วก็หักได้ 1 1 ครั้ง ต่อไป 1 4 ครั้ง เดี๋ยวกูไม่ใช่ 5 นะเพราะ 5 มันจะหมดพอดี 1 4 ครั้ง 4 1 ครั้ง แล้วก็ 4 4 ครั้ง 6 แล้วก็ 4 1 ครั้ง ได้ 4 ใช่ 4 1 ครั้งได้ 4 ไป กี่ครั้งดี 1กี่ครั้ง 1 สัก 1 ครั้ง 1 4 ครั้ง 1 4 ครั้ง ได้ 0 4 และ 1 1 ครั้งไป 1กี่ครั้งนี่ 1 9 ครั้งแล้วกัน 9 1 9 9 4 3 6 9 1 9ไป เหลือตรงนี้แล้ว ครับต่อไป เราจะเอาเนี่ย4 7เนี่ยมาหารชุดนี้ถ้ามีเศษเราเศษนี่ไปคูณกับ1 4 1เราจับมาบวกตรงนี้แล้วหักด้วย b กำลัง3หักด้วย c กำลัง3ตอนนี้เป็น c แล้วอ่ะต่อไป เอา 4 หารนี้4อะไรได้14 4 3 12 3 7 21 3 3 9ผิดตรงนี้แล้วแหละ แล้วคราวนี้มันก็เหลือเศษ0 0คูณกับ1 4 1ได้0ไปบวกกับตรงนี้ตรงนี้ แล้ว3แล้วก็หักด้วย c 3 ครั้ง3 3 9ก็37นี่ต้องหมดพอดีแต่นี่มันไม่หมด ครูต้องผิดตรงไหนอ่ะครู หาครูเช็คนิดนึงว่าผิดตรงไหนนะบางทีครูก็ผิด เอาใส่2,000เหมือนเดิมเรายังไม่รู้ตรงนี้นะเรารู้ว่าตรงนี้ต้องหารได้1 4 1อ่ะกลับไปใหม่นี่4 3 ครั้งกับ7 3 ครั้งหารได้1 4 1นะ หารติดตรงไหนนะครับ1 4 ครั้ง1 1 ครั้ง1 4 ครั้งได้4 1 1 ครั้งได้1ต่อไป 1อะไรกี่ครั้งได้ 5 1 4ครั้ง 4 4ครั้ง 4 4 6 4 1 4ต่อไป1ครั้ง1 1 1 1 4 1คูณ4คือ1 1 4 1เมื่อกี้นะครับ1 4 1ตรงนี้นะ คูณด้วย1 4 1เอา1คูณด้วย4 1เอา1 4 1ไปหา1 1ครั้ง1 4ครั้ง1 1ครั้ง ต่อไป1 4 1กี่ครั้งดี12 1 9ครั้ง9 1 9 9 4 3 6ครับได้ แล้วก็9 1 9 5มันได้27เห็นไหม โอเคแล้วคราวนี้ ตรงนี้เราไม่ทำแล้ว เพราะว่ามัน น้อยกว่า141แล้ว โอเคคราวนี้เรายังไงต่อเรา47นี่หารตรงนี้ ก็จะได้เลขตัว c ถัดมา c เหมือน ab คูณกับ c ab คูณกับ c เหลือ ab คูณ c ก็คือตรงนี้ครับ ab คูณ c และ c คูณ c และ c คูณ ab แล้ว c คูณ c อ่ะ47หารกี่ครั้งถึงจะได้ c เอา4หาร4หารกี่ครั้งได้14 4 3 12 12 3 7 21 21 3 3 9 1 9แล้วก็ เศษของมันนะต้องไปคูณกับ141มันเศษ0พอดี0คูณกับ141ก็ได้0 141บวกกับอันนี้ก็ได้เท่าเดิม27แล้วก็หักด้วย b กำลัง3 c กำลัง3ก็ได้3 3 9ก็3 27ตอบ473 473นะครับ นี่คุณทำ โอเค